สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยครับผมมากินข้าวนำกันนะครับผม ของเช้ามื้อนี้ อาหารบ้านๆนะครับง่ายๆ มื้อนี้อาหารซื้อครับสี่สิบบาทจานละยี่สิบบาทอันนี้เป็นใส่เอ่อโมแมนไข่นะครับ หม่ำไข่ปลากับพริกสดนะครับ หม่ำไข่ปลาแล้วก็อันนี้เป็นป่นปลาผักสดจากสวนเหมือนเดิมนะครับอ่ะนำกันเลยครับ จำเป๊ะๆเลย มะเขือขึ้นรุ่นรุ่นใหม่ออกมาอีกละ มะเขือขึ้นอ่อนฝนถือฝน ตก น้อยๆก็เป็นยานะครับน้ำฝน ลองซิม หม่ำไข่ปลาเบิ่ง ใช่ได้ครับ กินรสสุผักผมก็ได้ อันนี้ผักขา ชะอม ผักเน่าเนาะ ผักเน่า มินตาเอิ้นผักเน่า อันนี้เป็นป่น ป่นปลานิลนะครับ กับข้าวซื้อข้าวนึ่งเอง ตัวนี้เป็นยาเนี่ย ผักผู้ข้าว ผู้ข้าว ข้าวข้าวสมซื่อมันน่ะ ผู้กินบ่ได้ก็กินบ่ได้แล้วครับผู้ข้าว <laughs> ยอด ผักบริเวณ แล้วมันได้ ติดมันได้แพร่แล้วโอ้ยงามหลาย งาม อันนี้ <coughs> เอ่อยอดขิง ยอดขิงอ่อน อันนี้เป็นขิงบ้าน กินได้กับซูแนวล่ะครับ ขอแต่ว่าอย่ากินมัน หอม ยอดตุ่ม ตุ่มฝรั่งครับงามครับ งามทุกผัก อันนี้เป็นผักกาด <coughs> ผักกาดหิน ครับ มันเป็นผักกาดหินนะครับนี่ครับ ใบใบมัน เป็น <coughs> ผักกาดที่มินตาซื้อมาปลูกนะครับ มันจะออกรส ผักกาดหินเหรอครับผักกาดหินบ้านเฮานี่ล่ะ อืม วาซาบิ <laughs> แม่นเลย อือหือ นะครับ ขึ้นหัวเลย วาซาบิ มินตาก็ซื้อผักอ่า ซื้อ พันพันพันใหม่ เพราะว่านี่มันมันมันขมมันนะครับมันขมมันหิน เราซื้อมาอีกแล้วกระป๋องหนึ่ง ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมื้ออื่นก็คงจะ เดินทางนะครับมื้ออื่นเดินทางกลับ ส่งคลิปมาแล้วแต่ผมยังบ่ได้ตัด ส่งคลิปมาแล้วก็ ถ่ายกับลูกนะครับยังบ่ได้เช็ควิดีโออยู่ สัญญาณก็บ่ค่อยดี ส่งมาทางไลน์ส่งเป็น คลิปดิบๆมา แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้น้องจะเดินทางมาก่อน แตงโมจะเดินทางมาก่อนนะครับ เพราะว่าทั้งกองถ่ายเขาจะ นัดกัน นัดกัน ถ่าย มื้ออื่นนะครับนัดกันถ่ายมื้อวันพุธ ก็คือพากันกลับไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือวันเสาร์ วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์มื้อนี้วันอังคารจะกลับมานะครับส่วนมินตราจะกลับมาวันพุธนะครับวันที่สามสิบเอ็ด อ่าไทยมาเบิ่งแล้วก็ นิดๆนะครับลูกก็ อยากอยู่นำแม่ ลูกก็อยากอยู่นำแม่ อยู่นำแม่โดนๆ ที่จริงแม่แม่ว่าจะมาพร้อมกันกับน้องนะครับ เมื่อเช้านี้ลูกให้ นะครับลูกก็ให้อยากอยู่นำแม่ มื้อนึงก็มีความ ความหมายมื้อนึงก็มีคุณค่านะครับ สำหรับที่อยู่กับคนที่ฮักที่อยากจะอยู่นะครับ ที่จริงก็บ่อยากให้ชีวิตครอบครัวต้องเป็นแบบนั้นหรอก อยากจะให้ทุกครอบครัว มีความสุขอยากจะให้ทุกครอบครัวมีความสมบูรณ์แบบ นะครับ บ่อยากให้เป็น แบบนี้เลย บ่อยากให้มีการแตกแยกบ่อยากให้มีการ หย่าร้าง บ่อยากให้มีการพลัดพราก อืม มะเขือเกินพลอย กินกับหม่ำใส่หม่ำไก่ป่า ในการใช้ชีวิตนะครับ ของแต่ละครอบครัวของแต่ละชีวิต ผมว่า มัน กำหนดบ่ได้นะครับ แม้กระทั่งแม้ชีวิตของผมเองนะครับ ชีวิตของผมเองเป็น บทพิสูจน์แล้วว่า เฮา เฮาบ่ เฮาดำเนินชีวิตบ่ได้ตามใจเฮาดอก ผมว่าแล้วตั้งแต่เพิ่นสิคิดมาปั้นมา <coughs> ครอบครัวที่เคยอบอุ่นนะครับก็อย่าประมาทเด้อครับพี่น้องอย่าประมาทว่า มันจะ บ่มีความทุกข์เข้ามานะครับ อย่าใช้ชีวิตด้วยประมาทนะครับใช้ชีวิตด้วย ให้ระมัดระวัง ถึงแม้จะระมัดระวังจังใดก็แล้วแต่นะครับ เมื่อมันจะเป็นนะครับเมื่ออีหยังต่างๆมันจะเป็นไปจังซี่ มันก็ ห้ามบ่ได้นะครับ ห้ามบ่ได้ห้ามบ่อยู่ คือเพิ่นขีดมาจังซี่ก็ต้องยอมรับเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็คือครอบครัวของผมเนี่ยถ้าย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับตั้งแต่เริ่มต้นที่ถ่ายคลิปก็จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสการใช้ชีวิตพ่อแม่ลูกนะครับพ่อแม่ลูกหลานซึ่งใช้ชีวิตแบบ มีความสุขความอบอุ่นเป็นครอบครัวใหญ่ กินข้าวล้อมวงกัน พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ผมก็บ่คิดว่ามันจะ เป็นในรูปแบบนี้คือกันนะครับผมบ่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้คือกัน บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลยนะครับซึ่งว่าผมจะมานั่งอยู่จุดนี้แบบนี้ คนที่เฮาฮักนะครับ บ่แม่นว่าที่อยู่ได้นำกันได้ตลอดครอบครัวที่อบอุ่นต้องเอาลูกเอาหลานต้องเอาหยังมามาอยู่ในอ้อมอกของเฮา ที่ซึ่งที่เฮาจะมากอดไว้ มันมันเป็นไปบ่ได้นะครับถึงใจคิดแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือ มันเป็นไปบ่ได้นะครับก็คือจั่งผมกับหลานน้อยใบเตยเนาะพี่น้องก็ ว่าเออลูกหลาน แม่นครับลูกหลานในเมื่อเขาโตขึ้นมาในเมื่อเขาใหญ่ขึ้นมาเขาก็มีความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาก็เป็นตัวของเขา แล้วแต่พรหม ลิขิตแล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตนะครับเดินตามนั้นล่ะ ก็ลูกเต้าเนี่ย เพื่อลูกผมนะตั้งแต่ ยังบ่ทันได้มีลูกมีเมียยังบ่ทันได้มีครอบครัวก็อยู่นี่ล่ะอยู่นำพ่อนำแม่นะครับ ผมถือว่าโชคดีนะครับที่ ตั้งหลักได้เร็วถือว่าตั้งหลักได้เร็วนะครับเร็วและระดับหนึ่งนะครับสำหรับในหมู่พวกเพื่อนฝูงฝูง ก็พอปานกลางนะครับผมตั้งหลักได้พอปานกลางก็บ่แม่นว่าเป็นครอบครัวที่ ร่ำรวยผมเป็นครอบครัวที่ยากจนนะครับแต่ว่าก็ทำมาหากิน เลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตเจ้าของเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ลูกเต้าก็อยู่ นำพร้อมหน้าพร้อมตา มีภารกิจมีภาระต้องเลี้ยงดู ส่งเสีย ให้ร่ำให้เรียนหนังสือให้ถึงที่สุดให้จบจบปริญญาปริญญาก็คืออย่าง ลูกสองคนก็มาเดี่ยวก็จบปริญญานะครับ ส่วนพ่อใบเตยก็จบปวสนะครับประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นสูงนะครับปวสจบปวส ให้สายสร้างนะครับ ก็เขาก็ดันแค่นั้นได้แค่นั้นนะครับในตัวในความ พยายามของเขาแต่ว่าส่วนพอก็พยายามที่จะดันให้ถึงที่สุด อันนั้นคือเบิดวาระไปนะครับในเมื่อลูกจบการศึกษาแล้วก็ มาถึง เมื่อเวลาที่เขาต้องมีครอบครัวเขาต้องมีคู่รักเขาต้องมีครอบครัวของเขาเขามีลูกมีเมียของเขา นั่นก็จัดการนะครับอันนั้นก็จัดการ ก็ถือว่าผ่านผ่านในภารกิจจุดนี้นะครับ เขามีครอบมีครัวเขาก็ต้องต้องการที่จะไปสร้างชีวิตต้องการไปสร้างครอบครัวของเขา พาลูก จากเป็นวัยพึ่งวัยพบวัยพานะครับจากวัยพึ่งพึ่งคือพึ่งพ่อพึ่งแม่พบก็คือพบ หมู่พวกเพื่อนฝูงคนรัก แล้วก็เป็นวัยพาในเมื่อแต่งงานไปแล้วลูกผมก็ที่ไปอยู่ใน สถานะของวัยพาก็คือพาครอบครัวจะทำยังไงให้พาครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองให้เอาตัวรอดได้ บ่แม่นสิมาอยู่ในอ่าวัยพึ่งคือเรานะครับบ่แม่นสิเพิ่งพ่อเพิ่งแม่นะครับ บ่สิเพิ่งพ่อเพิ่งแม่ตลอดไปแต่พ่อแม่ก็ บ่ได้ว่าจะทิ้งลูกนะครับเมื่อลูกเอ่ออยู่ในวัยจังซั่นล่ะก็บ่แม่นว่าสิทิ้งสิปล่อยลูก ก็อยู่เบื้องหลังคอยดูความสำเร็จของลูกคอยดูว่าลูกจะ มีกำลังย่างไปได้ส่ำใด ว่าลูกจะมีความแข็งแรงบ่ มีความรับผิดชอบบ่มี วิชาหน้ากินที่ร่ำเรียนมาน่ะ เอานำมันไปใช้ประโยชน์ได้หลายปานใด นะครับ ส่งเรียนสูงนี่ครับส่งเรียนจบสูงคำว่าเรียนจบสูงก็คือ ลางคนก็ว่า เรียนจบสูงจะได้มีงานทำงานที่ดีๆทำ ใช่นะครับถ้ามันก็แล้วแต่บุคคลแม่นเจ้าที่เรียนปริญญาจักสิบใบ ถ้าเจ้าบ่ สรรหาถ้าเจ้าบ่นำวิชาชีพที่เอ่อเจ้าเรียนมาน่ะไปนำให้มันเป็นประโยชน์ มันก็แค่กระดาษแผ่นเดียวกระดาษแผ่นหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ มันอยู่ที่การ ที่จะว่า ไฟที่จะ เฮ็ดให้มันเป็นผลประโยชน์ ค้นหาตัวเองนี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับค้นหาตัวเองให้พบว่าเจ้าของมักหยังเจ้าของถนัดทางใดเจ้าของเก่งหยัง แล้วก็เอาความสามารถของเจ้าของน่ะมาเป็นแหล่งผลิตเงินได้บ่ มาเป็นโรงงานย่อยๆตัวของเรานี่แหละครับโรงงานนะครับ ผมว่าตัวตัวเฮาเนี่ยแหละคือโรงงานโรงงานผลิตนะครับเป็นโรงงานผลิต เครื่องจักรกลก็คืออยู่เนี่ย เครื่องจักรกล นะครับ เครื่อง ชุดไฟบริหารมันอยู่ที่ตรงนี้เองที่สมอง ที่จะสั่งงานนะครับ ก็ นี่สิแล้วครับการใช้ชีวิต คือพี่น้องคือกันต่างคนก็ต่างขวนขวายต่างคนก็ต่างดิ้นรน ลางคนบ้านมีก็บ่ได้นอนเด้เงินมีก็บ่ได้อยู่นะครับ อ่าเป็นสาวซีรีส์มาเอา ลูกเอาผัวก็ไปอยู่นำผัวแล้วหรือว่าตั้งแต่แม้กระทั่งว่าพี่น้องเฮาที่มาอยู่ต่างแดนในตอนนี้นะครับพี่น้อง ที่มาอยู่ต่างแดน มาได้ สร้างครอบครัวมา มีครอบครัวอยู่ทางต่างประเทศจังซี้ บางคนนะครับ ได้อยู่บ้านเจ้าของจริงๆอ่ะ ปีหนึ่งบ่ถึง บ่ถึงอาทิตย์ก็มีนะครับหรือบางคนก็สองปีสามปีขึ้นบ้านเทื่อหนึ่งนะครับ อ่าเข้าใจนะครับเข้าใจในการใช้ชีวิตแต่ก็เห็นใจนะครับทุกคนต้องการมีความสุขด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนต้องการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่ ทุกคนโอกาสมี ไม่เท่ากันมีบ่เท่ากันนะครับผม ยกตัวอย่างก็อย่าง เช่น ชีวิตของมินตรานะครับ จังใดเฮาจังค่อยมาพ้อกัน จังใดเพิ่นค่อย ผกผันชีวิตของเพิ่นมาแบบนี้เพิ่นจังใดค่อยมาต่อสู้นะครับต้องมาต่อสู้ ต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดของชีวิตเพื่อเฮ็ดให้มื้อนี้อยู่รอดได้ จังซี่แล้วนะครับ ในเมื่อเฮามาพบกันแล้วสิ่งไหนที่เฮาควรจะเฮ็ดนะครับ ผมสำหรับส่วนตัวของผมนะครับผมว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดซะก่อน สำหรับคนที่เฮาฮักสำหรับคนที่ฮักเฮาสำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิดเฮาสำหรับคนที่อ่าอยู่ในอ่า การ สมาคมนะครับกับกับเฮานี่แหละ ก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับพี่น้องเนาะสู้ๆไปนำกันเนาะสู้ทุกคนนะครับผมสู้ๆไปนะครับกันในการใช้ชีวิต มื้อเกิดเฮารู้มื้อตายเฮาบ่รู้นะครับแต่ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดทำให้วันนี้มีคุณค่าที่สุดอ่ะแค่นี้เอาเอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆวันนี้ก็ร่ายยาว <laughs> บ่เป็นนักเทศน์ อ่าบ่ได้อ่านบ่ได้ค้นคว้าตำราครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเว้าออกมามันออกมาจากความรู้สึกจริงๆนะครับออกมาจากความรู้สึกเนี่ย นะครับผม อ่ะค่อยชมคลิปต่อไปว่าผมจะเป็นยังไงอ่ะการดำเนินชีวิตจะเป็นยังไงแน่นะครับ มื้อบ่ายมื้อบ่ายก็จะไปรับน้องนะครับน้องคงจะเดินเดินทางมาแล้วนะครับก็คงจะประมาณบ่าย ช่วงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามสามโมงสี่โมง ประมาณน่ะ มาฮอดก็สิไปรับเพราะว่า เพิ่นจะมาทำงานของมื้ออื่นส่วนมินตาก็คงจะ เดินทางตามมามื้อ มื้ออื่นนะครับวันที่สามสิบเอ็ด จะเดินทางมาข้ามมานะครับพร้อมกับเอาลูกไปส่งไว้กับพ่อนะครับเอาลูกส่งส่งลูกไว้ที่น้ำพ่อแล้วก็เจ้าของก็จะเดินทางข้ามไทยนะครับผมก็จะ ไปรับที่ ตลาดเช้านะครับผมจะข้ามครับมื้ออื่นผมจะข้ามไปที่ตลาดเช้าเพราะผมสั่งหนังสือเรียนภาษาจีนให้ลูกนะครับให้น้องเหมยนะครับก็ สั่งลาซาด้าก็ถ้าบ่ถึงมื้อนี้ก็คงจะเป็นมื้ออื่นนะครับแล้วก็จะได้ส่งทางพัสดุนะครับส่งส่ง ส่งทางขนส่งไปให้ลูกนะครับอ่ะถ้าใฝ่เรียนใฝ่รู้สนับสนุนเต็มที่นะครับผม ใฝ่เรียนใฝ่รู้ สนับสนุนนะครับ อ่ะเอาไว้เจอกัน คลิปต่อไปครับคลิปนี้ยาวแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ